เรือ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 ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
อู้ อู้นี่ครับพี่น้อง
ไปยังนี่คุณนะไปยังนี่โอ้ขาวเซฟขาวเซฟ
โอ้ โอ้ นี
ไหนตัง่เก็บไว้ไหน
ไปใส่เบ็ดบ่ บ่ไปบ่ ไปใส่เบ็ดบ่ มาครับบ่าวหงาสุรินทร์ครับ
ไปครับเดี๋ยวขุดใส่เดือนครับหรือ บ้านๆเคลื่อนขี่กระเดือน
อ่า
ใส่เบ็ดกันมาเนี่ย
มาครับบรรยากาศครับพี่น้องมึนๆเลย
ขุดทางบ้านนะครับไม่ต้องขุดไก่ทางบ้านหลายเติบอยู่
ตามไปครับ โอเคครับ ตามไปครับพี่น้อง โอ้ ปลากระหกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สมกับบรรยากาศบ้านๆนี้ครับพี่น้อง โอ้ยยกสูงพี่น้อง หินลงครับ ไปครับพี่น้อง
ไปครับ ใส่เบ็ดมาเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับบ่าวเจมส์แล้วก็
เบาหงาครับเบาหงาสุรินทร์เบ็ด
บ่าวงาครับพี่น้องเบ็ดจักหลังครับพี่น้องมือนี้
เบ็ดยี่สิบเอ็ดหลังครับ
โอ้โอเคครับพี่น้อง
เบาหลายครับก็ได้หาอยู่หากินได้โตสองโตก็ดีใจแหละครับ
เอาโอเคครับพี่น้องไปตาม
ไป พาไปปากเบ็ดครับมาเนี่ย
ไปตามไปครับพี่น้อง ไปครับ ไปแล้วไปเบิ่งนะครับน้องว่าสิเป็นยังไงมื้อนี้สิได้กินปลาบ่ครับพี่น้อง บ่าวนครพนมก็พอดีมาฮอดมืดๆพอดีครับพี่น้อง ก็เลยเออได้ใส่
มาคำมาคำกับปากคำนะครับ
มาคำกับปลาคำครับพี่น้อง <laughs> หลงทางครับพี่น้องหลงทาง <laughs> เดินทางจากพัทยาครับพี่น้อง จากสุรินทร์มานี่ก็โอ้มาตอนแรกครับพี่น้องมันเลยมืดครับพี่น้องหลงทาง <laughs> เอาโอเคครับตามรับพี่น้องเออ นี่ครับพี่น้อง ปลาเขาครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เป็นเหยื่อใส่เดือนนะที่เข้าคุณมากครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการเอ่อใส่เหยื่อครับพี่น้อง
หอมเป็นตะแสบ
อือหือบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
นี่ไม่อะไรนะ
โอ้ ไม้ ทำเบาหงา
ไม้ปากไว้เฉย
อืมนี่ครับพี่น้อง บ่าวเจมส์นี่เด้อ ครั้งแรกแม่นบ่ ครั้งแรกในชีวิตแม่นบ่บ่าวเจมส์
ครับผม
เออรู้สึกจังไดครับมื้อนี้
ตื่นเต้น
เอ่อ ตื่นเต้นเหรอครับ
บ่ ตื่นเต้นเนาะ <laughs> ปกติอยู่แต่พัทยาเนาะครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับไปมื้อนี้มาครั้งแรกในชีวิตของบ่าวเจมส์นะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับตามไปเบิ่งกันมันเพิ่นสิ รู้สึกจังไดครับมื้อนี้เดี๋ยวสิเบิ่งว่าตอนปลากินเป็นจังไดครับพี่น้อง ไปครับตามไป
แมงจีซอน ตัวเดียวก็มาแมงจีซอน แมงจีซอนครับตัวเดียว
โอเคครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแต่แมงจีซอนนะครับพี่น้อง
มันจะเสียช้าว่างั้นเถอะ
อันนี้ครับพี่น้อง นี่เด้อ นี่ครับ
ไอ้น้ำมันตื้นแบบปลาดุก
อืมนี่ครับพี่น้อง เสียงธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ตื้นตายบอกตื้นปลาดุก
นี่ครับน้อง ไปครับ
ตาจะบอกจะใส่มองไหม ตามบ้านเราก็ใส่นี่แหละ
อืม โอ้แม่แม่ โอ้ยครับ ตาเพิ่นใส่หม้อไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เพิ่นติดงานครับพี่น้องเอ้ย
นี่แหละน้ำอย่างนี้เลยปลาดุก ปลาดุกก็ชอบ ผมเบ็ดก็ง่าย
อืม นะ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง น้ำไหลครับพี่น้องน้ำมาไหล เต็มเลยครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้องน้ำท่วม <laughs> กันเทหน้าครับพี่น้อง เป็นไงบ้างเจมส์รู้สึกตอนนี้ เป็นยังไงครับครั้งแรก
ลื่น
เจอไอ้น้ำท่วมคันเทหน้า <laughs> ครั้งแรกมาเจอ อุปสรรคเนาะ <laughs> โอ้นี่ครับ
นี่ของแท้
แค่เลย ครับพี่น้อง
ตัวดีเลย
นี่ครับพี่น้อง ปลา หกหกสิเนาะ
นี่นะปลาดุกมันเข้ามาอย่างนี้เลยปลาดุกปลาช่อนมุดป่ามาเรื่อย
อืม โอ้ยมดแดงครับพี่น้องเอ้ย เจอขอยมดแดงครับ
เดี๋ยวใส่ตรงข้ามกัน
อืม
นี่แหละหาอยู่หากินชีวิตบ้านนอก
นี่ครับ
ยองสีนะครับเคี้ยวให้มันดิ้น
อืม โอเคครับ ใส่ตรงกลับนะครับเนาะ
ตรงขามกันนะครับ
เออ
ใส่หลายยางไก่
อืมเห็นอยู่ โอ้ยตอนนี้ก็หมดแดงครับพี่น้อง กัดขนาดครับพี่น้อง โอ้ย
ไปครับหลังต่อไป
ครับผม
มาคำกับใส่คำแล้วครับวันนี้
<laughs> แม่นครับ อ่าโอเคครับพี่น้องไปลุ้นกันครับว่าสิได้ปลาบ่ครับบัดนี้ครับผม ไปเลยป้าเจม โอ้น่าตรวจกันได้ครับพี่น้อง อ่ะตอนนี้กับฟ้าวครับพี่น้อง ตามสุดท้ายบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาย้ำใหม่ครับพี่น้อง เบียร์หลอนครับ
ไปมาคำมาสินะครับ
ครับผม
ทำใจ
มาครับผมไป นี่ครับพี่น้อง
มาครับกะเพรา
เฮ็ดเฮ็ดได้กินมือนี่
ต้มปลาดุกครับใส่ไว้แต่เมื่อวานน่ะ
โอ้
เดี๋ยวของมือนี้ยังไม่ทันได้ครับ
เอาเนี่ยครับนี่
เดี๋ยวเอาปลามื้อนี้เอาปลามาวาดกินก่อนเดี๋ยวเก็บใบกะเพราใส่
ครับครับ
ใบกะเพรามันบานนะครับปลูกเอง
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้บ้านย่ายอยู่ข้างบ้าน
นี่ครับพี่น้องอยู่ นี่ครับอู้ใบกะเพรางามขนาดพี่น้อง ยายเราก็บ่ห่วงเนาะใจดีเนาะ
บ่ห่วงครับบ่ห่วง
อืม นี่แหละครับบ้านๆมีน้ำใจให้กันครับพี่น้องคนบ้านๆ
ไปครับอันนี้ก็ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ครับผม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยไปต้มปลากินมานี่
ครับผม ไป มาเจียม นี่ครับ
ใช่ นะครับเมนูเฮามื้อนี้
นี่ครับนี่ครับพี่น้อง ไอ้
นี่นะครับปลาดุก
ทายไว้
ไอ้เกี้ยวกะเห่าทำไม
นี่ครับพี่น้องได้ มือมือขึ้นมือขึ้นบ่ครับพี่น้องตัวนี้
เมื่อคืนครับเมื่อคืนอันนี้ไปใส่ไว้เมื่อคืน
อ่านี่ครับ
ไอ้ของมื้อนี้ยังไม่ทันได้เอาไปยามครับ
นี่ครับเมนูที่สองครับ
อันนี้หอยนะครับ
หอยครับพี่น้องเมนูที่สอง
ต้มจิ้มแซ่บหลาย
เอาโอเคครับ เอาเบางานจัดการ
แซ่บได้แซ่บได้
เอาโอเคครับพี่น้องไปนี่ครับได้เวลาใส่เครื่องครับพี่น้อง อุ้ยเดือดกำลังดีครับพี่น้องนี่ครับ ข่าครับพี่น้องข่าแล้วก็ตะไคร้ครับใบมะกรูดครับพี่น้อง นี่ครับ ตามด้วย ไอ้หอมหอมแดงน้ำครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยพริกครับพี่น้องนี่ครับบานๆนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เลย
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่รสนัว
นี่ครับปิดฝาไปแป๊บนึงครับพี่น้อง
รอกินรอกินรอกิน
มันเดือด ครับผม
ลุงไม่บอกแซ่บแซ่บบ่แซ่บก็อยู่รสนัวแซ่บบ่แซ่บก็อยู่รสนัว
นี่ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพี่น้องเดี๋ยวให้มันเดือดอีกนิดนึง เออ โอเคครับพี่น้อง อุ้ยเดือดกำลังดีแล้วครับ
น้ำเดือดเดือดน้ำเดือด พี่น้องเห็นปลาไหมนะพี่น้อง
ใส่เกลือครับพี่น้อง นี่ครับชูรสรสดี ตามด้วยรสดีพี่น้อง ชงแป้ง พี่น้องเอ้ยเดือดสุดยอดเลยครับพี่น้อง
เป็นตัวแซ่บภูเขาไฟครับเบิ่งครับภูเขาไฟเนื้อปลานะครับนี่เนื้อปลาโอ้ยปุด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 
พี่น้องเอ้ย ท้ายครับผักกะเพรา อุ้ยเดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึงครับพี่น้อง
ปุดนี่แหละ
มะขามอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
ใส่เข้าไปครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ
แมนอยู่ครับ เดี๋ยวอีกอย่างนึงครับพี่น้อง
เดี๋ยวปาดมือเจ้าของนะครับ
โอ้ย นี่ครับมะนาวครับพี่น้องอือหือนี่ครับ เอา
หอมแรงหอมแรง
มันจะได้หอมครับพี่น้อง
หอมแรงหอมแรง
ให้มันหอมให้มันหอม
โน้เป็นจะแสบนะครับเนาะเดือดปุ๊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 ดเลยครับ
เอาโอเคครับพี่น้อง
ครับกินเขากับเบาหงา
เอา
กับบ่าวนครพนม
ครับ
วันนี้ผมมีอย่างไรครับต้มปลาดุก กับ
ครับ
บักหอย
นี่ครับว่า นี่เบา หาสุรินทร์ครับเนาะ นี่ครับต้มปลาพี่น้อง อืม เอา
อืมแซ่บหลายครับ
เอาบ่าวเจม
ไปบ่าวเจมมาไป
อืมนี่ครับ
เป็นไงครับบ่าวเจม ผมอำลำจักหน่อยหนึง
อะไรครับ
อืมโอเคครับหอยจังไหนบัดนี้
หอยกับ
โอ้เนี่ย
จักสีแล้วครับนี่ เมืองนะครับมันจะมีตาจักหน่อยหนึง
อืม นี่ครับเริ่มการกินหอยนะครับ
ไอ้หอยเชอรี่ก็จะมีตาอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะมาก่อนครับ
นี่นะครับเด้อ
นี่นะตาไหมครับนี่นี่ตาอยู่มึงนี่ มีตาอยู่ครับนี่ นี่ไอ้บองไอ้มองหนวดมันนะครับนี่
โอ
นี่นะ
้
ไอ้ที่มีหนวดหนวดโผล่มานะครับคือตามัน
โอ้นี่ว่ะ
ครับ เข้าแกะออกไป
โอ้ นี่นะครับเด้อบางคนอาจสิบ่ฮู้เนาะ
ครับแกะแล้วครับ ตามมันละ
เอาเอาเลยบัดนี้
จิ้ม
นี่ครับพี่น้อง
น้ำจิ้มนะครับนี่นัวๆ
อืมเอ๋อ เดี๋ยวไหน
กินบักเน่าแซ่บหลาย
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องไป ขอไอ้กินข้าวกันครับบัดนี้ครับพี่น้องนี่ครับต้มปลานะครับเนาะ
แซ่บ
ปลาตัวนี้มือว่านนะครับเนาะ
ครับผมว่าครับแต่มากว่า
อืม ครับผมพอมื้อนี้ยังใส่อยู่ครับพี่น้องยังย้ำ รอบแรกบ่ได้ครับพี่น้อง ย้ำกลับบ่ได้ครับ ก็เลยกินปลาเก่ากันมื้อวานครับพี่น้อง เอาโอเคครับนี่ครับ กับบ่าวเจมส์ นี่ครับขอกินข้าวกันเนาะ ไปพี่น้องได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง สิไปปลาบ่ครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ ใส่ครับพี่น้อง
ไปยัง
โอ้ ปลายังครับพี่น้อง
ไปยังเนาะไปยังเนาะ
ปลายังครับพี่น้องลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ปลาขะแยงครับปลาขะแยง
ปลากระแยง
ปลาขะแยง
โอ้นี่ครับปลากระแยงครับพี่น้อง โอ้นี่เลยครับเด้อ แต้มแรกครับพี่น้อง แต้มแรกของเขา ปลากระแยง
ถือปลาขะแยงนะครับ ไปเก็บทุกแต้ม
ครับผม ต่อครับพี่น้อง <laughs> หลุมเด้อหลุมเด้อ หลังนี้เป็นไง ตอดบ่ ตอดบ่พี่น้อง
เหยื่อหายครับเหยื่อหายหายเสีย
โอ้
เหยื่อหายเสีย
<laughs> ลุงเนตรเอายืม ลุงเนตรครับลุงเนตร
ลุงเนียดลุงเนียดลุงเนียดพาลุยเหยื่อหายเสีย
หายแซด อ่าครับมือนี้ก็ไส้เดือน
ไปครับไป
ไปครับไปติดต่อครับพี่น้อง
ยามเบ็ดหลังต่อไป เหยื่อหายเสีย
<laughs>
ถึงครับถึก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 
อู้ ปลายังครับปลายังลุงครับลุง
ถึกครับถึกถึก โอ้ปลาขะแยงครับ
เฮ้ยยังแล้ว
ถึกปลาขะแยงเลยอ่ะ
โอ้
อยู่มานอกมาเลย ผมก็อยู่ครับปลาขะแยงอยู่อยู่ ถึกปลาถึกแต่ปลาขะแยงเนาะ
สอง สองแต้มแล้วเนาะครับพี่น้อง
สองแต้มนะครับปลาขะแยง
อืม โอ้
ขาปลาแยงครับบัดนี้
อืม
หามึงเด้อปลาแยงถือปลาแยงงมนี่ ไอ้ถือปลาไปหน่อยปลาขะแยง
<laughs> ครับ หากินเนาะ บ้านๆครับพี่น้อง ลุ้นกัน ปลายังสิกินครับ
ครับบัดนี้รุ่น
หารุ่น ไป ตาม สอนกันรุ่นครับพี่น้อง อืมเป็นไง เงียบกริบ
เสียงเงี้ยปลาตีเนี่ย
เสียงยางเข้าเนี่ยมั้ง
ใส่เบรกก่อนครับใส่ใส่เงี้ยก่อนเดี๋ยวเขาว่ากัน เสียงเงี้ยปลาตีอยู่หันนี่ เหยื่อหายเสียบ ลุงเงียดพาลุยครับ
นี่นะครับพี่น้องหากินเนาะแบบบ้านๆ มื้อนี้ก็ ไปลุงกันครับ เดี๋ยว บอกกี่หลังแหละครับพี่น้อง
นะบอกหอยมาแล้วบอกหอย มาไว้เถอะ นะห้อยตี ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วบ่ครับพี่น้องโอ้
ถึงแล้วขาวเสียบ
ครับพี่น้องของจริงครับของจริงนี่
ปลาคนใหญ่ครับปลาคนใหญ่
โอ้
ขาวเสียบ
นี่ครับ ครับ
ใหญ่ครับนี่คุณนะ คือสิกืน กืนโมโน
โอ้พี่น้อง ไงครับไงครับ
คุณนะ
โอ้ย
วายูคุณนะ
เสียงปลาดิ
คือจังปลาดิน ไม่กืนเลยผมว่าเนี่ย
อืม ของไงพี่น้อง คืนแล้วครับคืนแล้ว
คือสิกืน
สาธุ
อาปากตัว
นี่ครับพี่น้อง
ขาวโจะโล
โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดเลยครับนี่ครับ
ขาวโจโลครับขาวโจโลบ้านเฮา
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง อือหือ นี่ครับ
กืนมาเนาะ
ต่อครับพี่น้อง เงียบกิ๊บ เงียบ ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ นะ ดิ้น
โดนไหมล่ะ
โดนอยู่
โดนไหม อีคุณน่ะ
ไปยังครับพี่น้อง
โอ้ ไปเนื้ออ้วนไปเนื้ออ้วน
โอ้ปลานอนวะ นี่ครับพี่น้อง
มาปะน้องมาปะน้องมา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 เก็บเล็กผสมน้อย มาหนูมาเก็บเล็กผสมน้อยหนู
นี่ครับโอ้
ไปหนูอ้วนครับไปหนูอ้วน พอดีแซ่บเลยครับนี่เนี่ยของหากินยากๆเลย
อืม หาอย่างได้ครับปลาเนี่ยเนาะ อืม
นี่ของแซ่บของแซ่บบ้านเฮา
นี่ครับ อ๋อ ได้เล็กเจอหน่อยเนาะ
เก็บเล็กผสมหน่อยว่ากันไป
ครับ อืม
น่าจะได้ชุดนึง
นะครับต่อครับเนาะ
อีกชุดหนึ่ง โอ้ยห้อยตี ไอ้ชุดสุดท้ายแล้วครับชุดสุดท้ายแล้ว
อืม
ความเอ๊ะไม้ไปอยู่นี่
โอ้
นั่นน่ะห้อยตี
ปลาตีเนาะครับเนาะ
ตาตีหายซีดเหยื่อหายซีด
สรุปแล้วก็ ยามรอบแรกก็ได้มาสี่แต้มครับพี่น้อง <laughs> คอใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกัน มื้อเช้าครับพี่น้อง เป็นยังไง